น้อยอะวันนี้ผ่านแล้วผ่านแล้วห้าดาวห้าดาวห้าดาวไม่ต้องมอนใหม่ก็ได้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Petechee Channel ค่ะ วันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการคิราแก้คันประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่มาเล่นตอนเดือนเอ้ยที่มาโพสตอนเดือนมีนาคมนะคะก็วันนี้เราก็จะมาเปิดสกอร์ของเดือนพฤษภาคมเอ้ยโอ้ยเอาใหม่ สกอร์ของเดือนกุมภาพันธ์กันค่ะก็คืองงมากช่วงนี้แบบว่างานเยอะมากทุกคนก็ไม่ได้มา stream เลยนะคะก็อาจจะเจอกันน้อยลงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเนาะก็วันนี้เราก็จะมาเปิดสกอร์แก้คันกันค่ะไม่ได้ cap เอาไว้ว่าตอนเดือนกุมภาพันธ์ได้อะไรมาบ้างอะค่ะทุกคนแต่ว่าแสงมืดอะเนี่ยพาเพิ่งซื้อเพิ่มใบของเดือนนี้เมื่อกี้มันได้กี่ใบนะห้าห้ายี่ห้าปะ แสงมืดเราน่าจะต้องเปิดไม่หมดค่ะก็อาจจะเปิดเป็นแสงมืดสี่ใบ หกห้าห้าสามหกเอ้ยงงอันนี้คือแสงมืดกี่ใบนะพี่อย่างเงี้ย
ใบเดียวที่ซื้อมา
อ๋อซื้อแสงมืดเพิ่มใบหนึ่งเท่ากับว่าก็เหลือแสงมืดไว้ใบหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีรีเจนสองใบนะคะวันนี้น้ำเจ็ดอัคคีไฟหกนะคะแล้วก็ลมอีกสามสิบนะคะแล้วก็ส้มเจ็ดสิบหกจริงๆอะพาเพิ่งซื้อคัมภีร์ลมมาเพิ่มหกใบแต่พาจะเปิดแค่ยี่สิบสี่แล้วก็ส่วนกับจริงๆเปิดไปเถอะเนาะก็ถือว่าเป็นของเดือนที่แล้วแล้วกันนะคะไหนๆก็ดองมาได้เดือนแล้วเพราะว่าเมื่อกี้จริงๆอะก่อนมาอัดคลิปอะก็คือซื้อไปเยอะมากเลยเราจะเริ่มเปิดกันที่ส้มก่อนเพราะว่าเอ้ยต้องเปิดลมก่อนเพราะว่าเรามีปีกม่วงอยู่นะคะก็เริ่มกันเลยดีกว่า
ไม่ย้ายแนวอ่ะ
เออย้ายแนวก่อนต้องย้ายแนวเอาไว้อวด อวดอวดอวดห้าดาวอเวกนะคะ นี่ไงมีคนแตะห้าดาวอเวกโชว์นะคะเมื่อกี้ เปิดช่องไหนดีกว่ากันนะระหว่างมอนใหม่กับมอนเก่าอ่ะอันนี้คือวันนี้เราจะมาตามหาตามล่าองค์เมียวจิน้ำกันนะคะทุกคนเออเรายังไม่ได้บอกเลยแล้วก็คาดหวังว่าแสงมืดอยากจะได้สักหนึ่งผ่าเป็นตัว top top อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบไม่ได้หวังสูงมากนะคะเปิดเดือนละครั้งแต่ก็ถ้าได้ก็จะดีค่ะ ไปเลยเงียบ เฮ้ยผ่าแล้ว cutscene ไม่ cut นะคะ ลูกเต่าน้อย โถอีผ่าเร็วได้อยู่ได้อยู่ค่ะใช้ได้ใช้ได้ปกติพาเปิดสกอร์ธาตุแทบจะไม่ผ่าเลยนะคะนี่คือแบบเปิดแค่เดือนละครั้งแต่แบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากเลยเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะทุกครั้งที่เปิดสกอร์ก็จะมีความรู้สึกลุ้นมีความหวัง ไม่ผ่านแล้วอะนี่ทุกคนเงียบแล้วอะ เอ้ยอย่างเงียบสิคะ อย่างเงียบเอ้ยทุกคนผ่านแล้วหายไปเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเลทอะไรกันคะเนี่ย ตายแล้วพาจะต้องเหลือไว้หกใบนะคะสำหรับเดือนหน้า แล้วก็ส่วนกับจริงๆเปิดไปเถอะเนาะก็ถือว่าเป็นของเดือนที่แล้วแล้วกันนะคะ
What? What the fuck?
ไม่อยากเปิดบทดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เอ้ยมีเหลือแล้วเปิดไปให้หมดไปเลยค่ะค่อยๆเก็บใหม่พาแล้วพาแล้ว เปิดให้หมดไปเลยวันนี้แล้วกันยกเป็น
Nope.
อะไรอะแมมลมนะคะ อ่ะเก็บเปิดเดินหน้าดีกว่าค่ะเพราะว่าไม่มาแล้วลมอ่ะ ไปเปิดไฟของเราต่อ ชึบ เนี่ยการเปิดมอนเป็นอะไรที่แบบ ทุกคน เอ๊ะ เมื่อกี้ได้สามดาวอเวกเป็นสี่ดาวด้วยนะคะ ไฟไม่ผ่านเลยอะโพไซดอนไฟไหมจบจบ ไม่มานะคะ ไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาเรื่องของ เซนเซอร์เซนเซอร์ องเมียวจีน้ำมา องเมียวจีน้ำ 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 เฮ้ยพอต้องไปไหว้พระก่อนปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ผ่านเลยไปได้ไง นี่มันเลทอะไร โอเค ไปค่ะ หมดแล้วค่ะ ท่าของเรานะคะ ก็เปิดส้มอีกเจ็ดสิบหกใบนะคะ ไปค่ะ เฮ้ย แย่แล้วทุกคน ทำไมมันนิ่งอ่ะ นี่กี่ใบแล้วเนี่ยที่ไม่ผ่า เหมือนที่เปิดมาผ่าไปแค่สองใบเองนะคะ แต่เปิดไปประมาณสามสิบใบแล้วปะ สามสิบกว่าใบแล้วอ่ะ บ้า เลทอะไรกันครับเนี่ย คิราจะเป็นคนเกลือตลอดชีวิตไม่ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เกลือค่ะ เพราะว่าที่แล้ว คือครั้งที่แล้ว เอ้ย ความเดิมตอนที่แล้วใช่ไหมทุกคน เดือนที่แล้วถ้าใครไม่ได้ดูนะคะ คิราแก้คันประจำเดือนมกราต้องไปดูด้วยนะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเราได้มอนแสงมืดห้าดาวตัวใหม่ค่ะทุกคน ก็ มีออนไลน์เล่นแล้ว ขิงๆกันไว้ก่อน แต่ว่าตอนนี้อาการหนักแล้วนะคะ เฮ้ย เปิดผ่าแล้วผ่าแล้ว สี่สิบใบผ่าสามนะคะ สุดยอดนะคะ ดีเคน้ำมาแล้วค่ะ เปิดต่อ เปิดต่อ นิ่ง นิ่งมาก นิ่งมากๆเอ้ยทำไมผ่าน้อยอ่ะวันนี้ผ่าแล้วผ่าแล้วห้าดาวห้าดาวห้าดาวไม่ต้องบอลใหม่ก็ได้ โอ้ยบอมนะคะ บอมลม บ้าเอ้ย เอ้ย ทุกคนเราจะไม่ได้เลยเลยเหรอเนี่ย แย่แล้วนะคะ อาการหนัก อาการหนักฟุดๆอึ๊บ โอ้ ทำไมมันช้า พี่มาเปิดไหม
ไม่เอา
petechee นะคะ ไม่ยอมเปิดเพราะว่าวันที่พาอ่านคลิปเนี่ยเดี๋ยว petechee จะเปิดสกอร์ตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ ก็เลยไม่เอากลัวเอาดวงมาใช้กับ ไอ ดี พาวไปแล้วก็นะคะ ก็อย่างนี้แหละคนเป็นน้องอะเนาะแบบว่าไม่ได้ต้องเก็บดวงไว้ให้ของตัวเองเท่านั้น ส่วนพี่มันจะเกลือเท่าไหร่ก็เกลือไปนะคะ แย่จริงๆ แย่จริงๆหาแล้ว โอ้ยยังเป็นสี่ดาวอยู่เลย ไม่ได้บอลใหม่เลยอะทำไมเนี่ย หรือต้องเปิดผ่าข้างปกติจะถูกแล้ว เอ้ยมันหมุน iPad กาก
มอนมันติดอยู่ในคลัง
iPad กากอะ
มอนมันติดอยู่ในคลัง
เราต้องทำไงอะ
เราเอามอนเก็บเข้าใส่ไปในคลัง
มันได้เร็วๆเหรอ
อืมมันจะเร็วมันจะไม่ติดเดี๋ยวมันจะไม่หมุน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บมอนก่อนนะ
A few minutes later.
โง่โง่มากเหรอเดี๋ยวคอยดูคนโง่จะผ่าตัวโหดโชว์นี่ไงมาละห้าดาวแน่นอนตัวนี้
ตื่น
พัง เฮ้ย
คอยดูคนโง่จะผ่าตัวโหดโหดโชว์นี่ไงมาละห้าดาวแน่นอนตัวนี้
พัง เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ทำไมไม่มาเป็นครูแสงวะจบๆไปเมื่อกี้ เฮ้ยหายแล้วหายแล้ว นี่เพราะว่าวันนี้ผ่าไม่ทุเรศมากนะ เป็นเรทที่รับได้แต่ว่า แต่ถ้าถ้ามาแล้วไม่ใช่มอนที่ใช้ได้แล้วไม่ใช่ห้าดาวเลยก็ก็เศร้าอยู่นะคะ คิราแก้คันประจำเดือนนี้นี่จะไม่หายคันเหรอเนี่ยแย่ละ แล้วคือเพิ่งได้มอนแสงมืดไปไงเพิ่งได้อแสงไปก็จะบ่นมากไม่ได้ถูกไหมทุกคน เพราะว่าแบบเออ อาจจะใช้ดวงไปหมดแล้วตอนต้นปีนะคะ แล้วอาจจะเกลืออีกยาว เออแต่ตอนนั้นเป็นไปได้ยังไงที่เราไม่ได้มอนใหม่มาแบบแปดเก้าเดือนเต็มๆเลยบ้าบอมากทุกคนเหลือยี่สิบกว่าใบละ หาแล้ว cutscene ไม่คัดนะคะ วันนี้ได้มาสองบอมแล้วนะคะ เฮ้ยยากจังเลยเกมนี้ทำไมมันถึง ได้ห้าดาวยากอย่างนี้ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย นิ่ง นิ่งกิฟของดีๆไว้ที่หลังใช่ไหมมันมันต้องมาแต่มาแบบมาดีๆไปเลยใช่ไหมคะใช่ไหม โอ้โห นิ่งอะคิงลมก็ได้อะ ไม่เอาตัวใหม่ก็ได้ เอามามา cutscene ให้จบจบ cutscene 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 พัดซีนอีกมาเต็มๆเลยนะคะโอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเท่ากับว่าส้มกับธาตุของเราอะรวมกันประมาณร้อยกว่าใบอะก็คือไม่ได้ห้าดาวเลยแต่ก็ยังไม่ถึง rate เนาะก็ยังรับได้อยู่นะคะ อีกสักผ่ามาให้ลุ้นหน่อยฮึบนิ่ง นิ่ง นิ่งจริง โอ้ my god โอ้ยเกลือกินหัว สนใจกด regen ให้เป็นจ้าน้องจ๋า
ไม่สน
โอ้ my god ทุกคน สกอร์แสงสกอร์ส้มกับสกอร์ธาตุของเรานะคะประมาณร้อยใบตอนนี้อุ้ยทำไมหน้าม้าแตกจบแล้วนะคะแตกเหลือ regen สองใบค่ะ ไป cutscene cutscene cut ให้หน่อยโอ้ยไม่แตกเฮ้ยจบแล้ววันนี้มันจบแล้วถ้ายังไงแสงมืดก็ไม่น่าแตกนี่คือใบสุดท้ายความหวังสุดท้ายของชีวิตแล้วนะคะวันนี้ เอ้ยจะไม่ได้จริงๆหรอปีกแตกหน่อย ปีกแตกหน่อย อ่ะ
Nope.
อ้ายมันจบแล้วค่ะทุกคนวันนี้ regen ส่งใบกับทั้งหมดอีกประมาณหนึ่งร้อยใบ
ไงมีลมอยู่
ลมยังต้องเหลือไว้ไงเพราะว่าเพิ่งซื้อเมื่อกี้มันเป็นของเดือนมีนาคมแล้วอะ เปิดไปเถอะเปิดไปเลยค่ะ เหลือตั้งหกใบใช่ไหมเปิดเปิดไปเลย เนี่ย เจ็บแล้วไม่หยุดเนี่ย เนี่ยจบละแทนที่จะได้เก็บเอาไว้เดือนหน้า <laughs> ได้คนสามดาวอีกหกตัวนะคะจบแล้วค่ะ ต่อไปเป็นแสงมืดนะคะทุกคนเฮ้ยมันรู้สึกแบบชั่วโมงที่แล้วเรายังมีความหวังอยู่เลยแต่ตอนนี้มันหมดไปแล้วอะอันนี้เดี๋ยวพาจะเปิด ใบเล็กให้หมดเลยแล้วกันค่ะเพราะว่าหกใบแล้วก็เหลือแสงใบใหญ่ไว้แล้วกันสี่ใบเนาะ แสงมืดผ่าไหม ลุ้นมากพอเป็นแสงมืดแล้วลุ้นมาก ผ่าหน่อยผ่าหน่อยขอผ่าให้ลุ้นอะ โอ้โห นิ่ง นิ่งนะคะ เหลืออีกแค่สองใบนะคะที่จะเปิด อ้าว เหลืออีกใบหนึ่ง ไม่ผ่าค่ะทุกคน เปิดใบหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ขอใบใหญ่ใบหนึ่งเอ้ยสกอร์ stream นี้จะไม่ได้เลยไอ้คลิปนี้ไม่ได้จริงๆอันเนี้ยคิราไม่หายคันนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม จบแล้วค่ะทุกคน bye bye คิราแก้คันรอบนี้นะคะ ล้มเหลว แล้วก็ขาดทุนย่อยยับ ไม่ได้เลยเลยแม้แต่ตัวเดียว <laughs> ไม่ได้เลยเลยอ่ะ แล้วไม่ได้ใช้ด้วยอ่ะ แล้วไม่มีมอนใหม่ด้วยอ่ะ อะไรกันเนี่ย ไป ปิด stream ปิดไม่ปิดคลิป จบจบจบค่ะ ไม่เอาละ ไม่เข้าละ bye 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 ไปแล้วนะคะทุกคน ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แต่ว่าคงไม่มีใครชอบหรอก เอ้ย มองไม่เห็น ทุกคน มันไม่ออกแกโฟกัสแล้ว ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากติดตาม อะไรว่าอะไรนะ ติดตามช่วงของคิราแก้คันทุกเดือนเลยนะคะ ก็จะมาทุกแบบต้นต้นเดือนแบบนี้นะคะ ก็รอบนี้เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ไม่หายคันค่ะ ไม่ได้มอนใหม่อะไรเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้เปิดเยอะขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ดองมาแค่เดือนเดียวเอง แล้วเดี๋ยวก็ดองกันใหม่นะคะ ยังไงก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ก็ค่อยๆว่ากันไปใหม่ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังจะเปิดสกอร์ให้เกลือ เอ้ย ให้ไม่เกลืออย่างคลิปนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ petechee ในการเปิดสกอร์ของคืนนี้ ซึ่งตอนลงคลิปนี้มันก็คงเปิดไปแล้วแหละ ได้อะไรไม่รู้นะคะ ก็ช่างมันขอให้เกลือแบบพาวแล้วกันจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย See you.